ทักครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะนะครับ วันนี้ก็มาคุยประเด็น Frog Issue นะครับ ประเด็นจิ้งจอกวันนี้สิ่งที่จะมามาคุยเนี่ยมาพูดถึงสถานการณ์โค้ชใหม่กันหน่อยนะครับ เพราะหลายๆคนเนี่ยมีถามผมเข้ามานะครับ แล้วก็มีคอมเมนต์เยอะว่าได้โค้ชใหม่หรือยัง ได้โค้ชใหม่หรือยัง คืออย่างนี้ฮะ เราต้องมาคุยเหตุผลกันก่อนว่าทำไมเขาถึงไม่อยากตั้งนะครับ หรือบางคนที่เขาสนใจเนี่ยเขายังไม่อยากมาตอนนี้นะครับ คือตอนนี้เนี่ย มันไม่ใช่เผือกร้อนแล้ว คือเป็นเผือกแบบลวกเลยอะนะครับ ถ้าเข้ามาเนี่ยหลายๆคนที่เข้ามาเขาก็กลัวที่จะ เอาชื่อมาทิ้งนะครับ อย่างก่อนหน้านี้ที่มีปฏิเสธไปก็มีลาฟานะครับ แกรมพอตเตอร์ ไนเจลเพียสันนะครับ รวมถึงมาตินโอนิลเนี่ยก็ไม่มีใครอยากจะกลับมานะครับ เพราะว่ามันสถานการณ์ตอนนี้มันเหลืออีกเก้าเกมสุดท้ายนะครับ แม้ว่าแต้มมันจะไม่ห่างมาก แต่มาแต่มันก็มีโอกาสที่จะตกชั้นสูงเหมือนกัน เดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันนะครับ ยังไงก็ฝากทุกท่านนะสำหรับการกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์มาพูดคุยได้นะครับ กดติดตามนะนะครับ คือเอาง่ายๆนะครับ ตอนแรกเนี่ยเอาเราต้องย้อนความไปก่อนตั้งแต่ คือเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยทางบอร์ดบริหารเนี่ยชอบทางด้านของแกรมพอตเตอร์เป็นพิเศษอยู่แล้วนะครับ ตั้งแต่ก่อนที่พอตเตอร์จะไปเชลซีสำหรับต้นฤดูกาลนี้ที่ว่าใครจะมาได้ในเจ็ดเกมแรกนะครับ ที่เราเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปหกนะครับ ตอนนั้นก็มีกระแสว่าโอเคจะจะปลดและแต่บอร์ดบริหารเราก็ต้องพูดตามตามตรงว่าตอนนั้นเนี่ยหนึ่งด้วยค่าค่าชดเชยที่มันเยอะสองเนี่ยคือล็อเจอร์เขากินบุญเก่าไว้เขา พาเป็นที่ห้า สองปีติดเข้ารอบรองฟุตบอลยุโรปและสิ่งที่มันเป็นแต้มบวกแบบสุดๆนะครับนั่นก็คือการเป็นแชมป์ เอฟ เอ ครับที่หลายๆคนก็น่าจะทราบดีนะครับแต่ทีนี้ พอมันเรา เอาง่ายๆคือเข็นล็อเจอร์มาจนถึงจะจบฤดูกาลสุดท้ายมันไปไม่ไหวแล้วนะครับแล้วก็ อาจจะมีจ่ายค่าชดเชยนิดหน่อยแต่ว่าเป็นการเขาใช้ว่าแบบเป็น mutual agreement ก็คือแบบเป็นการตกลงกันแล้วกันระหว่างล็อเจอร์กับสโมสรแต่ไม่เขาไม่มีการบอกว่าจ่ายสุดท้ายสโมสรจ่ายเท่าไหร่ในการปลดล็อเจอร์นะฮะ ซึ่งโอเคอันนั้นก็ว่าไปแต่ทีเนี้ย ไม่ใช่แค่ในประเทศไทยครับที่ผมไปดูในต่างประเทศเนี่ยเขาก็แบบรู้สึกว่าแบบหลายๆคนก็คิดว่าเอ้ยทำไมสโมสรนิ่งเฉยหรือว่าจะยอมให้ตกชั้นไปหรือเปล่าทำไมว่าเอ้ยไม่เขาเรียกว่าอะไรไม่ เร่งในการที่จะหาโค้ชใหม่คือทีเนี้ย ผมก็อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วเท่าที่ผมตามข่าวเนี่ยเขาหาอยู่ฮะแล้วเขาก็อยากจะ อยากจะได้ ทางด้านของพอตเตอร์หรือแม้กระทั่งหลายๆคนที่มีข่าวแต่ ประเด็นหลักมันคืออยู่ตรงนี้ครับว่าเขาไม่มีใครอยากมานะครับไม่มีใครในสโมสรเนี่ยนิ่งเฉยนิ่งนอนใจกับการที่ทีมจะตกชั้นครับแม้กระทั่งอย่างฮาวิบานเองที่ออกมาสัมภาษณ์นะครับในเกมที่แพ้วิลล่าว่าพวกเรารู้สึก heartbroken หรือแบบใจสลายเลยหรือแม้กระทั่งวิกเตอร์คริสเตนเซนที่ออกมาพูดว่าสัญญาว่าจะสู้จนจนถึงแบบนัดสุดท้ายนะครับเพื่อให้อยู่รอดปลอดภัยในพรีเมียร์ลีกให้ได้ทีนี้มันก็เลยเรื่องมันก็เลยต่อไปที่ทางด้านของทำไมมันถึงมีเต็งหนึ่งขึ้นมาอย่างทางด้านของเจสซี่มาร์ท นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยมีโอกาสสูงถ้าที่ผมตามข่าวนะใน Twitter หลายๆสำนักเนี่ย รายงานตรงกันแล้ว แล้วก็มีภาพตัดต่อแล้วนะครับว่าเจสซี่มาร์ชเนี่ยกุนซือชาวมักกันเนี่ยจะเข้ามาเป็นโค้ชใหม่ของเลสเตอร์ซิตี้นะครับแล้วก็อย่างที่เอาสกู๊ปมาให้ทุกท่านดูนะครับเรื่องของ philosophy หรือว่า ทางด้านของ ปรัชญาในการทำทีมของเจสซี่มาร์ชนะครับว่าบอล pressing บอลวิ่งดุดันนะครับ ซึ่ง แต่ถ้าเอาแบบอันนี้แบบเริ่มเข้าสู่ ความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะ คือเจสซี่มาร์ชเนี่ยถ้าเข้ามาโอเคอาจจะพา เลสเตอร์ซิตี้เนี่ยรอดตกชั้นได้แต่ผมยังไม่ค่อยไว้ใจในระยะยาวสักเท่าไหร่นะครับสำหรับทางด้านของเจสซี่มาร์ชนะ นะครับ ซึ่งแต่มันเลือกไม่ได้เพราะว่าผมเชื่อนะอันนี้ผมพูดเลยว่าถ้าอดัมแซดเลอร์กับไมค์สโตเวลเนี่ยทำต่อไปจนจบซีซั่นเนี่ยยังไงก็ตกชั้นนะครับเพราะเขาไม่ใช่โค้ชไม่ใช่โค้ชอาชีพนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลยมองว่าถ้าได้เจสซี่มาร์ชเขา ตั้งใจจะมาเนี่ยเราให้สัญญาระยะสั้นไปก่อนสักหกเดือนไหมนะครับแล้วดูว่าจะเป็นยังไงเพราะว่า โอเคแหละ ที่พูดในไลฟ์เมื่อวานนะสำหรับทางด้านของเจสซี่มาร์ชเนี่ยเขาเคยเป็น double แชมป์ในตอนอยู่กับซันส์บวกแล้วก็เป็นคนปลุกปั้นทางด้านของแพสซันดาก้าขึ้นมานะครับซึ่ง โอเคแหละแต่ลีกออสเตรียกับลีก กับลีกพรีเมียร์ลีกอะไรมันก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับ ตอนเขาทำลีดยูไนเต็ดปีแรกที่เข้ามาเนี่ย ครึ่งซีซั่นหลังก็พาลีดส์เนี่ยรอดตกชั้นได้สำเร็จก่อนที่ พอมาฤดูกาลนี้เนี่ยมันก็ drop ไปแล้วสุดท้ายก็ต้องทำให้ลีดยูไนเต็ดก็ต้องตัดสินใจในการปลดทางด้านของเจสซี่มาร์ชออกไปนะครับซึ่งสำหรับผมถ้าเข้ามาอย่างน้อย มันเป็นคนที่ ดีที่สุดแล้วกันถ้าเกิดว่าเจสซี่มาร์ชมาจริงๆเพราะว่าคนอื่นๆเนี่ยเขาปฏิเสธกันหมดแล้วนะครับ ไม่มีใครอยากมาจริงๆนะครับแต่ถ้าได้เจสซี่มาร์ชมาเนี่ยผมก็ว่าโอเคถือว่าดีแต่ทีเนี้ย คือ จากกระแสล่าสุดนะครับค่ำคืนวันนี้ที่จะเจอกับบอร์นมัธเนี่ยคือจะเป็นทางด้านของอดัมแซดเลอร์ไปก่อนนะครับ ซึ่งก็ มัน ตอนนี้เลสเตอร์เนี่ย เรื่องของสถานการณ์อะไรต่างๆก็มันคุกรุ่นไปหมดเลยนะครับจากที่ตามข่าวเนี่ยคือ ใครก็ปฏิเสธไม่มีใครอยากมานะครับไม่มีใครอยากที่จะเอ้ยเอาชื่อมาอย่าง อย่างลาฟาเนี่ยก่อนมันก่อนหน้านี้มันมีข่าวว่าเขาเนี่ยยื่นโปรไฟล์ไปแล้วแต่สุดท้ายเหมือนเหมือนพอมาสถานการณ์ตรงนี้เขาก็ปฏิเสธแกรมพอตเตอร์เนี่ย เขาใช้คำว่าแบบอยากจะ take a break until the summer ก็คือแบบว่าอยากจะพักก่อนนะครับแล้วเดี๋ยว summer ค่อยว่ากันอะไรเงี้ยนะครับ ตัวผมเองก็เลยมองว่าตอนเนี้ย เต็งหนึ่งเลยนั่นก็คือเจสซี่มาร์ชและมีโอกาสด้วยนะครับคือด้วยราคาเนี่ยคือเอาง่ายๆคือเอาขนมแบบชิ้นใหญ่ๆอ่ะมาแลกได้แค่ชิ้นเล็กๆและคือมีโอกาสสูงและสำหรับราคาเต็งหนึ่งของเจสซี่มาร์ชนะครับซึ่งผมมองว่ามันก็ดีกว่าไม่ได้โค้ชใครเลยอ่ะผมใช้คำนี้แล้วกันแม้ว่าโดยส่วนตัวแล้ว ถามว่าผมชอบเจสซี่มาร์ชไหมก็ชอบกับบอลวิ่งบอล press ของลีดนะแต่บางทีแล้ว ผมรู้สึกว่ามันอาจจะเข้ามาแล้วไม่ค่อยเข้ากับเลสเตอร์ซิตี้สักเท่าไหร่นะครับแต่อะอย่างน้อย อย่างน้อยก็ดีกว่าไม่มีโค้ชแล้วกัน ใช้คำนี้สำหรับเจสซี่มาร์ชที่จะเข้ามาเป็น กุนซือเลสเตอร์ซิตี้เดี๋ยวก็รอดูหลังเกมบอร์นมัธครับ ถ้า เสมอหรือหรือแม้กระทั่งเกิดพลิกแพ้ขึ้นมาเนี่ย บอกได้เลยว่าต้องมีการแต่งตั้งแล้ว เพราะตอนนี้แฟนบอลก็กระแสก็ไปในทางที่ควรจะต้องมีการแต่งตั้งโค้ชใหม่ได้แล้วนะครับ จะให้ caretaker manager manager เนี่ยทำจนถึงจบฤดูกาลมันน่าจะไม่รอดนะครับ นี่ก็ประมาณนี้นะครับ แต่อยากให้ทุกคนเข้าใจบอร์ดบอร์ดเข้าใจสโมสรว่าไม่มีใครนิ่งนอนใจกับตรงนี้นะครับ คุณต๊อบก็ออกมา statement มาว่า เราอยากจะ stay stay in Premier League เราอยากจะอยู่ Premier League ต่อ รวมถึงนักเตะโค้ชอดัมแซดเลอร์ก็พูดว่าเราทุกคนก็อยากจะรวมใจกลับมาเป็น all together อีกครั้งหนึ่งสโมสรไม่ได้นิ่งนอนใจ แต่ว่าทีเนี้ยมันค่อนข้างที่จะยากครับ กับการที่จะมีกุนซือใหม่เข้ามา ในตอนนี้ครับก็ประมาณนี้ที่มาคลิปวันนี้ที่อยากมาพูดคุยนะฮะก็ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามนะนะครับ แล้วเดี๋ยวคืนนี้เชียร์ไปด้วยกันครับ เจอกับบอร์นมัธต้องสามแต้มครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับ